สวัสดีครับ ไม่ได้ ไลฟ์สดนานมากนะครับ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากเพราะว่า ติดงานนะครับงานประจำค่อนข้างเยอะนะครับ งานประจำค่อนข้างเยอะ แล้วก็ อีกอย่างก็ มันมี <laughs> มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีมันมีเหตุนะครับคนในครอบครัวนะครับค่อนข้างจะแบบ มีภารกิจเยอะนะครับคนที่บ้านอย่างเช่นคุณแม่หรือว่า แฟนเนี่ยเขาก็ขับรถไม่ค่อยได้นะครับรถมันมีอยู่คันเดียว นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับแต่ที่มาไลฟ์ครั้งนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือ ตอนเนี้ยนะครับอะไรที่มันลงวิดีโอนะครับอะไรที่มันลงวิดีโอลงข้อความลงบทความที่มันอยู่ใน YouTube นะครับมัน มันมาเร็วเมื่อก่อนเนี่ยผมจะผมจะ ตอบคำถามส่วนใหญ่อยู่ใน Facebook ตอนนี้ก็ยังมีนะครับยังมีคนมาถามอยู่ใน Facebook ในเพจอยู่เรื่อยๆสวัสดีครับสวัสดีครับแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วตอนเนี้ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะได้คำถามมาจาก YouTube นะครับ YouTube แล้วก็ YouTube เนี่ยตอนนี้มันมันมาเยอะมากนะครับมาเป็นลำดับลำดับแล้วเขาถามมาเรื่อยๆว่าเออแล้วทำไมครูเอก <laughs> ไม่พูดให้มันครบทุกคู่ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีสัก ห้าหกคู่นะครับ ห้าหกคู่ ไม่รู้ห้าหกคู่ด้วยแล้วอาจจะมากกว่านั้นแล้วเขาบอกว่าอยากให้ครูเอกอ่ะ พูดให้ครบทุกคู่ได้ไหมอธิบายให้ครบทุกคู่ได้หรือเปล่า นะครับก็เลย อ่ะ ก็ถ้าว่างเนี่ยก็จะจัดให้ที่หายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมมีสอนนะครับผมยิงผมมีสอน ออนไลน์เนี่ย กับลูกศิษย์ก็ก็หลายหลายท่านเหมือนกันนะครับก็มีหลายท่านแล้วคือมันไม่ได้ผมไม่ได้ประกาศอะแต่เขาอยากเรียนมาจากบางคนก็มาจากทาง YouTube บางคนก็มาจากทาง ไลน์บ้างนะครับเขาก็เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ พอเขาเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้ประกาศแล้วเราพอเราแบบเออถ้าผมว่างผมจะสอน <laughs> แล้วนี้ก็รับมาสองสามคนมันก็เลยวันศุกร์เย็นว่างตอนเย็นว่างวันเสาร์อาทิตย์ว่าง สวัสดีครับสวัสดีครับ เสาร์อาทิตย์ว่างคือตอนนี้มันไม่ว่างเลยเพราะมันก็มีแต่คนมาเรียนนะครับก็เลย แต่ตอนนี้คือมันจะปิดเทอมแล้วมันจะมีช่วงปิดเทอมนะครับพอมีช่วงปิดเทอมแล้วผมก็จะว่างละ ผมก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์ว่าสักเดือนตุลานะครับถ้าใครอยากจะเรียนออนไลน์นะครับก็เดี๋ยวติดตามในในในเพจ Facebook นะครับหรือทาง YouTube ก็ได้นะครับก็คือถ้าถ้าถ้าได้ดูไลฟ์เนี่ยก็ ก็ ก็มา ก็ติดตามได้นะครับว่าสักเดือนตุลาแต่ผมยังไม่กำหนดวันนะว่าจะสอนวันไหนผมจะรับประมาณสิบคนนะครับสิบคนแต่ว่าก็อยากจะแบบว่า จะให้สอนจะเยอะหน่อยคราวนี้จะสอนจากธรรมดาผมสอนสิบชั่วโมงจะ ให้เยอะไปยี่สิบชั่วโมงเพราะว่าจากประสบการณ์การสอนออนไลน์มาเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าอืมมีเนื้อหาอะไรหรือว่าได้คุยกับคนที่อยากเรียนจริงๆอ่ะมันมันเนื้อหามันเยอะขึ้นนะครับ เนื้อหามันเยอะขึ้นแล้วก็มีคนที่ต้องการที่จะเข้ามาเอ่อ เข้ามาเรียนรู้ตรงเนี้ยเยอะขึ้นนะครับเราก็ได้ได้เนื้อหาแบบประมาณว่าเขารับเรื่องรับประสบการณ์จากคนนั้นคนนู้นคนนี้มาเราก็จะเอามา เราพอพอเรามาผนวกกับความรู้ของเราเราก็จะแบบว่าเออ เฮ้ยมันมันใกล้เคียงนะมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคราวนี้บางคนเขาไม่เขา <laughs> ขอบคุณครับพี่บัว คือบางคนเนี่ยเขาไม่เขาไม่เข้าใจบางทีอ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจก็เลยต้องมาเรียนพอมาเรียนปุ๊บเราก็เห็นว่าอ๋อคำนี้ตอบไงตอบไงแล้วเขารู้สึกว่าเออทำไมเราตอบได้ ก็คือเราอ่ะเราก็มองว่าเวลาในหนังสือเราบางทีเราก็ไม่ได้เขียนหนังสือหรือว่าเวลาเราสอนข้อมูลที่เราใส่ลงไปมันไม่ได้เขียนนะครับก็เลย ตอนเนี้ยได้สอนมาหลายคนแล้วนะครับก็ก็เริ่มก็จะจดจดบันทึกเอาไว้แล้วก็จะ นำไปปรับปรุงในการสอนในครั้งต่อๆไปนะครับจะรับประมาณประมาณเดือนตุลานะครับจะรับประมาณสิบคนจะสอนเต็มที่ยี่สิบชั่วโมงนะครับ อ่าส่วนราคานี่เดี๋ยวราคาค่าเรียนเดี๋ยวไปคิดก่อน <laughs> ยี่สิบชั่วโมงนี่มันเท่าไหร่นะครับ อ่ะวันนี้ อ่าสวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับก็จะมาพูดเลข <laughs> เลขต่อไปนะจะรันเลขไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้มีคนถามมาเยอะมากว่าเลขนั้นเลขนี้เลขนู้นเป็นยังไงสวัสดีครับคุณอ้วนนะครับ เลขนั้นเลขนู้นเลขนี้เป็นยังไง คือ ผมจะพยายามธรรมดาถ้าถ้าติดตามผมผมจะอธิบายตัวเลขค่อนข้างง่ายนะครับไม่ต้องมีโหราศาสตร์อะไรมารวมเอาแค่คำการอธิบายเท่านั้นเอง มีอยู่เลขหนึ่งวันนี้นะครับจะมาพูดเป็น จะได้อัพลง YouTube ด้วยก็คือ เลข หกแปดนะครับหกแปดแปดหก ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าในในนั้นนะผมมีหนึ่งหกแล้วแต่หลายคนชอบที่แบบว่าหลังๆเนี่ยผมได้รับคำ คำถามเกี่ยวกับเลขหกแปดค่อนข้างจะเยอะเยอะเยอะมากอะเยอะถึงมากที่สุดแล้วบางคนเขาตามไปอ่านในเพจแล้วผมเขียนไว้ว่า ให้ระวังนู่นนี่นั่นคือผมเลี่ยงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะอธิบายก่อนว่าทำไมผมถึงให้เลี่ยงจะถามว่าเลขเนี้ยมันดีไหม ในมุมมองผมนะถ้าเป็นเรื่องเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับ ที่เอามันต้องมาตีความว่าเป็นมงคลหรืออะไรเนี่ยมันดีมากนะครับมันดีมากจนกระทั่งแบบ มันเดี๋ยวเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังทีหลังว่ามันดีมากขนาดไหนนะครับแต่ผมออกตัวก่อนว่าที่ผมอ่ะไม่ให้มันเป็นมงคลเพราะว่า มันอ่ะเป็นเลขที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะเข้าไปถึงการที่แบบความต้องการความอยากได้อยากมีอยากเป็นของคนค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งบางคนที่เขาไปทางธรรมะหรือไปทางที่แบบสายที่แบบสายกลางจริงๆสายใช้ชีวิตทั่วไปจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยโอเคมันจะไม่ได้มีช่วงชีวิตที่แบบว่าจะเรียบง่ายอะไรพวกเนี้ยมันต้องต้องเข้าไป ยุ่งเกี่ยวพัวพันกับเรื่องของอ่าการใช้ การอ่าการ การอ่าการเรียกหาทรัพย์การหาสิ่งที่ต้องการความอยากความต้องการของคนหรือกลุ่มคนบุคคลเยอะๆมันจะไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ในเลขนี้ ซึ่งถ้าเป็นมองในในในมุมของไอ้ความเป็นธรรมะหรือความอะไรอย่างนั้นอ่ะมันมันไม่ได้ตอบโจทย์ คือชีวิตคุณไม่ได้อยู่อย่างนิ่งๆสงบสงบแล้วอยู่แบบเรียบง่ายสบายๆแน่นอนถ้ามีคุณคุณมีคู่นี้นะ นะครับเดี๋ยวเอาเริ่มต้นกันก่อนนะครับผมเลยอันเนี้ยการันตีเลยว่ามันผมไม่ได้การันตีเพราะเป็นมงคลนะแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ คราวนี้เรามาเรามาสรุปกันก่อนว่าไอ้เลขเนี่ยไอ้หกแปดเนี่ยที่เขาต้องการก็ว่าเออเพราะคนหลายคนใช้ว่าหลายคนว่าเออมันเป็นเลขที่ดีนะใช้แล้วแบบเออเงินมันดีนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่าเริ่มต้นเลยคือเลขคู่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมองมาจากเลขเดี่ยวนะครับก็คือเลขหกกับเลขแปดเลขหกก็คือดาวพระศุกร์นะครับเป็นเรื่องของความความสวยงามนะครับรูปลักษณ์ภายนอกสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากเห็นอยาก อะไรที่มันเกี่ยวกับความสวยของสวยงามแต่แล้วก็เลขเนี้ยมันจะ มันจะสื่อถึงในในตำรานะครับเขาจะสื่อถึงว่าเป็นเลขของการเงินหลักๆนะครับเลขของการเงินหลักๆเลยนะครับส่วน เลขแปดนะครับก็เลขราหูนะครับเอาง่ายๆราหูเนี่ย เป็นเลขที่สะท้อนถึงความต้องการสำหรับผมนะผมสรุปจากการที่ผมได้สอนหรือว่าได้อ่านตำรามาเยอะๆเนี่ยผมสรุปได้เลยว่า เลขแปดเนี่ยมันเป็นเลขของ ความต้องการของบุคคลนั้นๆเป็นหลักนะครับความต้องการความต้องการในใจของใครก็ตามหรือสิ่งสิ่งนั้นก็ตามเนี่ย ถ้ามีเลขแปดเนี่ยมันต้องมีความอยากอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ซึ่งถามว่ามันเป็นมันก็เหมือนเลขสองคมอะถ้าคุณมีก็คือโอเคถ้าคุณไม่มี ไม่มีเลขนี้เลยความอยากคุณก็น้อยลงแต่อาจจะไม่ได้เท่ากับคนที่มีเลขแปดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าคุณไม่มีความอยากนะแต่แค่ถ้ามีเลขแปดหมายถึงว่าความอยากคุณมีนะครับ ข้อดีของการมีเลขราหูเนี่ยข้อดีคือคุณมีความทะเยอทะยานอยากที่จะก้าวไปสู่จุดนั้นแล้วทำให้มันเป็น จริงขึ้นมาได้ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าจะมองในมุมดีอ่ะมันก็คือ มันผลักดันอ่ะเป็นเลขที่ผลักดันให้เรามีกำลังมีความพยายามที่จะก้าวไปหยิบสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายนะครับ คราวนี้แต่ข้อด้อยก็คืออย่างที่บอกคือมันอารมณ์มันแรงนะครับมันมีความต้องการมีความแรงผลักดันมีความ อารมณ์อ่ะมันมันค่อนข้างจะแปรปรวนนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามันคู่กับใครแล้วมันแบบ เออมันแรงมันเอาอยู่มันมันดูมีทางออกอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคอย่างเช่นเจ็ดแปดอย่างเงี้ยคือครูโอเคว่าเลขเจ็ดมันนิ่งมันนิ่งแล้วมันหนักมันหนักแน่นหนักแน่นภาพรวมกันในมุมในมุมนึงที่มันเขาได้กลายเป็นเลขอะไรนะ เอ่อเลขคู่มิตรนะก็เพราะว่าเขามีความนิ่งและความหนักแน่นอยู่ตรงนั้นนะครับหนักแน่นในความต้องการนั้นมันก็เลยมุ่งหน้าไปข้างหน้า แล้วก็หรือจะเป็นแปดเก้าเงี้ยที่เราที่ผมเสื้อผมใส่เจ็ดแปดเก้าทำไมเราถึงชอบเพราะว่าแปดอะเก้ามันเลขทำเราผมเลขทางออกเลขความสะอาด ถ้ามีความต้องการที่จะไปหาทางออกให้มันได้จัดการจัดการนู่นนี่นั่นนะให้มันดีมันคือกลายเป็นเรื่องดีไอ้ไอ้เจ็ดแปดกับแปดเก้าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันผมไม่ได้ยังไม่เคยพูดถึงกลุ่มนี้นะครับในใน YouTube นะ แต่ว่าเคยเขียนบทความไปแล้ว แต่คราวนี้พอหกกับแปดมารวมกันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไอ้เลขหกก็คือความ ของสวยงามสิ่งสวยงามการเงินการทองบวกกับเลขแปดคือความต้องการเพราะฉะนั้นคนที่มีเลขนี้เด่นๆเลยนะครับเลขเด่นๆก็คือด้านของการเงิน การเงินก็คือเราจะผลักดันตัวเราเองเพื่อจะ ก้าวไปทำให้ตัวเองเนี่ยมีทรัพย์ให้ได้ เนี่ย <laughs> สั้นๆง่ายๆเลยข้อเด่นของเลขนี้คือพยายามไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยก้าวไปสู่สิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ นะครับ ไม่ได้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 มีอะไร ต้องมุ่งมั่นต้องการเลยหรือถ้าจะมองในในศาสตร์ของคนจีนนะในศาสตร์ของคนจีนก็ว่าไว้ว่าเลขหกเนี่ย หมายถึงทางนะครับเลขแปดนี่หมายถึงรวยหรือว่าเฮงก็คือทางรวยทางเฮง อ่าถ้าถ้ามามองให้มันแบบสมเหตุสมผลก็คืออย่างเลขหกที่ถ้าเป็นตำราอื่นก็คือเลขหกก็คือการเงินการทองเลขแปดก็คือความต้องการเพราะนั้นความต้องการที่ทำให้ได้เงินทองมันก็เหมือนเดียวกันครับทางรวย ก็ความต้องการที่จะดักได้เงินอ่ะมันมันแทบจะเหมือนกันแต่ว่าเราแค่ตีความให้มันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง แต่จริงๆก็คือคนมีเลขเนี้ยยังไงก็ต้องการที่จะมีเงินมีทองมีทรัพย์มีสินมีสิ่งที่ต้องการเข้ามาในชีวิต เยอะๆข้อเด่นของเลขเนี้ยก็คือความตรงนี้แหละใครมีเลขนี้ผมรับรองว่าคุณเป็นคนที่ หาเงินเก่งมาก เอาง่ายๆหาเงินเก่งที่สุดในบรรดาเลขทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ยันเก้าเก้าเลย เลขหกแปดหาเงินเก่งที่สุด ทำไงก็ได้ให้ได้เงิน ก้าวผลักดันตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีเงินมีทองขึ้นมานะครับ มันก็เลยกลายเป็นเลขที่ใครๆก็บอกว่ามันมีแล้วมันดีเพราะคุณจะไม่หยุดในการทำมาหากินคุณจะก้าวขึ้นไปไม่ว่าคุณจะมี <laughs> คุณจะมีความอะไรอ่ะเขาเรียกว่า คุณจะไม่ได้มีเงินเก็บคุณเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะแต่ถ้าคุณมีเลขหกแปดนี่แสดงตัวแสดงว่าคุณพยายามจะดิ้นรนให้มันมีให้ได้ อย่างเช่นการไปหยิบยืมคนอื่นไปไปกู้มาไปทำนู่นนี่มันให้มันเผื่อเป็นเงินขึ้นมา คือเราต้องดูสถานการณ์ของคนผมเคยบอกหลายทีแล้วว่าเลขเนี่ย มันต้องมันต้องดูคนด้วยนะครับเลขมันต้องดูคนด้วย ไม่ใช่ว่าเออ เอาคน <laughs> บางคนสงสัยว่าเอ้าทำไมหกแปดอยู่กับคนรวยๆทำไมเขามีจากจากศูนย์แล้วเขาขึ้นไปนะ คือจริงๆแล้วผมเชื่อนะว่ามันมีใครมาจากศูนย์หรอก คนที่มีหกแปดผมว่าเขาต้องผ่านอะไรมาก่อนแล้วเขาถึงจะมีหกแปดแล้วเขาก็ดันตัวเองขึ้นไปจนมีเงินมีทองเพราะว่ามันพยายามสูงแต่ถ้าคนที่มีแล้วมันไม่ดีนะครับ อันเนี้ยสำหรับแนะนำสำหรับใครที่อยากจะได้รับความรู้ตรงนี้ว่าทำไมมีหกแปดแล้วมันแบบเสียหายจังเลยเพราะคุณมีความอยากที่จะมีเงิน แต่ก็ต้องดูเลขประกอบอื่นว่าหนทางของคุณเป็นยังไงบางคนมีเลขศูนย์ สอง ศูนย์ หก เลขที่มันแบบ มันมีความนิ่งอยู่บ้างจากเลขศูนย์หรือ ความไม่แน่นอนมีเลขอื่นที่มันกระทบเป็นเลขหนึ่ง สองอะไรพวกเนี้ยหนึ่งความไม่แน่นอนมีความโลเลในนั้นน่ะหรือความกล้าบ้าบิ่นเกินไปแล้วมีสาม มีหกแปดด้วยอันเนี้ยมันอาจจะทำให้ส่งผลให้ มองได้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินไม่เป็น หาเงินอยากได้เงินจริงแต่มันก็หาไม่ใช้ไม่เป็นสุดท้ายคุณก็ มีหนี้มีสินจากความทะเยอทะยานอยากที่จะมีเงินของคุณ นั่นแหละปัญหามันอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ไม่ใช่ว่าคุณใช้เลขนี้มัน ไม่ดีขนาดนั้นที่ผมไม่ให้เป็นมงคลสำหรับตัวผมนะคนอื่นผมไม่รู้ที่ผมไม่ให้เป็นมงคลเพราะว่า มันมีความทะเยอทะยานอยากซึ่งมันก็ต้องก้าวไปเจอคนเยอะๆผู้คนเยอะๆนู่นนี่นั่น อ่ะนะครับลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ผมจะแยกประเภทให้ดูง่ายๆนะครับก็เป็น ด้านแรกเลยเรื่องของบุคลิกภาพของคนคนนี้แน่นอนว่าคำว่าบุคลิกภาพส่วนใหญ่แล้วอ่ามันจะสะท้อนในด้านหน้าๆของตัวเลขอย่างเช่นคนมีศูนย์ แปด หกหรือว่าศูนย์ เก้า หก แปดอะไรเงี้ยถ้ามีถ้ามีแถวนั้นคุณจะแบบมีลักษณะของคนที่อ่า สนุกสนานเฮฮาเป็นคนห้าวๆเสียงดังๆอะไรพวกนี้นะครับเปิดหน้าก็คือชอบที่จะแบบว่าเข้าหาผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคนแน่นอนว่าคนที่มีเลขศูนย์ แปด หกหรือว่าศูนย์ แปด หก แปดหรือว่าศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ หก แปด หกอะไรพวกนี้ที่มันอยู่ข้างหน้าหน้าอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะมีลักษณะของคนที่แบบชอบเข้าหาสังคม นะครับเปิดหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสดูแบบเหมือนแบบเหมือนอาแปะที่แบบเหมือนแบบพวกอาส่งอาเซียอะไรพวกเนี้ยที่แบบหรือเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเฮฮาห้าวๆอะไรเงี้ยนะครับก็คือมีเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยนะครับบุคลิกจะเป็นแบบนั้น นะส่วนหน้าที่การงาน คุณค่อนข้างเก่งนะ คนเลขเนี้ยก็ค่อนข้างเก่ง นะครับเก่งก็คือทำได้ทุกอย่าง คืองานอะทำได้แทบทุกอย่างเลยไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองว่าจะทำอะไรได้หรือไม่ได้แต่ว่างานฉันต้องทำที่ทำเนี่ยฉันต้องได้เงิน <laughs> ฉันต้องต้องได้ได้คือมุ่งมั่นทำไงก็ได้ให้มันได้เงินเยอะๆเพราะนั้นก็เลย สามารถ พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้นมาได้นะครับ ได้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่เรียนรู้เร็วอ่ะ จะเอาทางไหนขออะไรก็ได้ที่ฉันได้เงินฉันเอาหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำเต็มที่ นะครับ อ่าส่วนด้านการเงินเมื่อกี้เน้นไปด้านการเงินงานการเงินนี่แน่นอนว่าเป็นคนที่ อ่านอกจากจะหาเงินเก่งแล้วครับอย่างอื่นก็คือเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุน ถ้าเกิดว่าเออเราไปเจอคนลงที่กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนแบบเนี้ยก็แสดงว่าถ้าเขามีพื้นฐานทางการเงินที่ดีอยู่แล้วนะทำอย่างเงี้ยเขาสามารถเปิดโอกาสให้ทางธุรกิจมันได้ก้าวไปได้ไกลขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า <laughs> พื้นฐานการเงินไม่ค่อยดีนะครับถ้าเป็นครูมีเลขนี้อยู่ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าคุณจะกล้ามาก บางทีเหมือนกับแบบคนเล่นการพนันเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรพวกนี้แล้วแบบ เอาเลยทุ่มเต็มที่แต่ฐานดีก็ไม่ค่อยดีบางทีมันล้มได้ง่ายนะครับคนที่มีเลขนี้จริงๆแล้ว ควรจะเป็นคนที่ มีการจัดการการเงินที่ค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีอย่างยิ่งอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้เงินข้อด้อยของการของเลขนี้ด้านการเงินคือการใช้จ่ายเพราะนั้นต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายแต่เรื่องการหาเนี่ยไม่ไม่ต้องเถียงเลยครับหาเก่งมากนะครับหาเก่งมากอะไรก็ทำได้หมด นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่อยากแนะนำก็คือด้านความรักนะครับด้านความรักความรักเนี่ย เอ่อ เลขนี้มันไม่ได้มันไม่ได้มันเป็นเลขที่ค่อนข้างจะดึงดูดทางเพศนะ ค่อนข้างจะดึงดูดทางเพศมันมีเลขแปดด้วยมีเลขของความสวยงามด้วยแล้วก็มีเลขแปดเลขพลังทางเพศด้วย ก็ เป็นคนที่จริงจังจริงจังและจริงใจและทุ่มเทสุดๆนะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ได้เสียเรื่องความรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าบางทีเนี่ย มันจะพลาดตรงที่ว่ารักใครมัน มันจะทุ่มไงทุ่มเต็มที่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดังใจก็อาจจะมีอารมณ์อารมณ์อะไรแฝงมาด้วยนะก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ คือไม่ใช่ว่าเป็นคน เป็นคนแบบเจ้าชงเจ้าชู้เลขนี้ก็คือคือถ้าถ้าถ้ามุ่งมั่นหรืออยากจะได้ใครก็จะตั้งใจทำอะไรเต็มที่มันจะมันจะไปเสียตรงที่ว่ามันตั้งใจเต็มที่มันรักหมดใจเสียใจมันก็เสียใจแรง แล้วพอมันไม่สำเร็จเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าเฮ้ย จะแก้ปัญหาความรักยังไงดีนะครับ ไม่ได้เครียดนู่นนี่นั่นกดดันตัวเองนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเขาไปเจอคนที่ใช่นะ เขาก็ทุ่มเทให้หมดใจคนนี้ค่อนข้างจะมีความรักที่ ค่อนข้างจะแบบ อืม เอ่อเอ่อเอาข่าวแบบแบบเสียอ้วนนะ <laughs> แต่ไม่ได้บอกว่าว่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับก็คล้ายๆกับเสียเอื้อนนะเสียอ้วนนะครับ โอ้โห <laughs> ได้ขอบคุณครับพี่บัวโอ้โหดูทีเดียวย้อนหลังหมดเลยครับในใน YouTube ก็มีช่องนะครับก็คือด้านความรักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วเป็นคนที่มีพลังพลังเพศมากนะเสริมอีกเรื่องนึงก็คือถ้าถ้ามีเลขนี้เนี่ยเรื่องบนเตียงนี่ค่อนข้างเก่งนะครับ <laughs> แถมให้นิดนึงนะครับมันน่าจะเก่งอ่ะมีพลังเยอะแถมมีความต้องการคน แบบคล้ายๆว่ารู้ว่าคนต้องการอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตอบสนองทางเพศได้ดีนะครับ ก็อาจจะติดเรทนิดนึงนะครับไม่รู้จะโดนโดนบล็อกหรือเปล่า นะครับ สรุปแล้วอ่ะก็คือเลขเนี้ยมันก็มีสองอย่างก็คือมันคนที่ทุ่ม ทุ่มสุดเลยนะครับมันคนที่ทุ่มสุดแล้วทุ่มเพื่อให้ได้ ความสุขสบาย ซึ่งซึ่งจริงๆจะได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่รู้หรอกแต่ว่าเขาเป็นคนที่ทุ่มในทุกอย่างที่เขาอยากจะทำนะครับ เขาเรียกว่า บางคนบอกว่าลุ่มหลงมัวเมามันก็มันก็จริงแต่ว่าถ้าลุ่มหลงมัวเมาในทางที่แบบว่าเขาต้องการทำให้มันสำเร็จอ่ะมันมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางบวกนะครับทางบวก เอ่อคือถ้าเราไม่เราไม่คุยเรื่องว่าเออมงคลไม่มงคลอะไรเงี้ยก็ตัดออกไปก่อนเอาเลขมองเลขตรงๆก็คือเลขเนี้ย มันคนที่ทุ่มเต็มที่ทุ่มทุกอย่างเต็มที่ เพื่อทุกเรื่องเพื่อความต้องการเรื่องสิ่งที่จะต้องจะต้องได้นะครับความสุขสบายของตัวเองความก้าวหน้าของชีวิตการพัฒนาตนเองนะครับแต่คราวเนี้ย เรื่องอย่างหนึ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องคือเวลาเวลาที่เราก้าวไปเนี่ยคนคนนี้มันไม่ยอมแพ้เลขหกแปดแปดมันไม่ค่อยยอมแพ้แล้วมันก็เวลารับเรื่องอะไรทำหมด อุปสรรคแค่ไหนคือมันพร้อมจะฟันฝ่ามันคล้ายๆกับเลขหนึ่งสามสามหนึ่งไกลๆนี่ว่ากล้าลุยอ่ะลุยทุกที่ลุยทุกทางลุยทุกอย่างนะครับลุยจนแบบว่าบางทีไม่สนหน้าอินหน้าผมว่า <laughs> จะจะยังไงก็คือฉันจะเอาอ่ะแต่ฉันจะทำไม่ได้อะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นวิธีทางที่เขาจะต้องมีคือตรงนี้มันอาจจะมีกระทบกระทั่งคนอื่นได้บ้าง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไปทางที่บวกอ่ะหมายถึงว่าเราไม่ได้ไปเจอคนแบบที่ว่าไม่ดีมามารุมทำร้ายเราอย่างเงี้ยเราไปทางที่เรื่องทางที่ดีมันก็สำเร็จได้เหมือนกันนะครับเพราะคุณมีความกล้าในตรงนั้นนะครับ อาจจะวุ่นวายนี่นะครับเพราะเลขนี้ไม่ใช่เลขคน คนจะอยู่นิ่งๆนะครับไม่เคยอยู่นิ่งเลยเดินค่อนข้างเร็ว <laughs> ถ้าพูดถึงบุคลิกการเดินนะก็เดินเร็วนะ นะครับก็ อยากจะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอามันไปบวกกันนะครับเอามันไปบวกกันเป็นหนึ่งหกแปดอะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าถ้ายิ่งหนึ่งหกแปดนี่คือคุณเนี่ย มีแนวทางที่มุ่งมั่นมากที่จะหาเงินมาให้ได้ อันนี้คือสั้นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าข้อด้อยของไอ้กลุ่มหนึ่งหกแปดนี่คืออะไรคือมันเครียด เครียดเท่ากับเจ็ดแปดเก้าไหม เจ็ดแปดเก้านี่จะเครียดกว่าแต่หนึ่งหกแปดนี่จะไม่ จะคิดเยอะกว่านะครับคิดละเอียดคิดรอบคอบแล้วก็จะมีการวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรเยอะมากมายนะครับแต่ถามว่าบั้นปลายในเรื่องของการเงินดีไหมดีนะครับแต่บั้นปลายของอารมณ์ไม่ค่อยโอเค นะครับแต่ คนสมัยนี้ไม่คนสนใจอารมณ์อยู่แล้วยังไงก็ได้ขอให้ได้ตังค์ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับส่วนตัวผมถ้าผมไม่การันตีว่ามงคลก็ไม่ได้มงคลแต่ว่าถ้าการันตีว่าการเงินดีไหมการันตีว่าการเงินดีมากครับใครที่ใช้อยู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมไม่มงคล คุณไม่ต้องไปสนใจนะครับ <laughs> ว่าจะมงคลไม่มงคลคุณสนใจว่ามันมีตอบโจทย์ชีวิตคุณหรือเปล่าถ้ามันตอบโจทย์ชีวิตคุณว่าเออคุณต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอย่างเงี้ยคุณก็ทำไปเลยคุณไม่ต้องไปกลัวว่าเออมันจะไม่ดีมันจะไม่มงคลเพราะเดี๋ยวนี้ไม่มีเลขไหนที่มันมงคล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะทุกเลขมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับมันมีทางออกของมันบางคน ผมเคยได้ยินมาว่าคนที่มีเลขห้าห้านะห้าห้าตองตองห้าตรงกลาง นะครับก็เป็นเจ้าพ่อก็มี <laughs> สั่งยิงคนตายก็มี มีห้าห้าอยู่ตรงกลางเลยนะห้าห้าห้าตัวห้าห้าห้าเนี่ยก็มันก็ไม่ได้แปลกนะครับมันไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามีห้าห้าตรงนั้นอ่ะอันนี้อันนี้นอกเรื่องจากหกแปดนิดนึงถ้ามีถ้ามีห้าห้าตรงนั้นอ่ะยิ่งเป็นคนที่แบบเถนตรงมากอ่ะถ้าเกิดเจอใครที่แบบทำผิดกฎผิดระเบียบก็สั่งเลย ประหารอะไรเงี้ย เออ <laughs> มันก็มันก็มองในมุมนั้นก็ได้ซึ่งจริงๆมันก็มีแบบนั้นมันก็มีนะครับ อ่า แล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงคือเรื่องเรื่องโรคภัย เรื่องโรคภัยนี่จริงๆเขาเขาก็อยากให้ผมพูดนะในทุกๆคลิปของตัวเลขว่าเรื่องโรคภัยเป็นยังไง ผมก็เคยพูดไปแล้วนะว่าโรคภัยนี่ <laughs> มันไม่มีเลขไหนใช้แล้วไม่ตายครับมันไม่มีในโลกนี้ไม่ป่วย ไม่มี ไม่มีเลยในโลกนี้ไม่มีเลขไหนไม่ป่วยตายไม่มี ใช้เลขไหนก็ตายครับ อย่างคนบอกว่าเลขศูนย์อ่าเป็นมะเร็งนะอะไรเงี้ยเออเลขศูนย์เป็นมะเร็ง เนี่ยล่าสุดน้าผมเนี่ยไม่มีศูนย์เลยเป็นมะเร็งเหมือนกัน ก็เออ มันก็เป็นได้นะ แล้วก็ อีกอย่างนึงก็คืออ่ะทำไมผมเห็นหกแปดแปดหกเข้าวัดครับเอาเลขไหน <laughs> เลขไหนก็เข้าวัดได้วะครับ <laughs> มันไม่ใช่ว่าเออมันต้องบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นหกแปดเลขแห่งความต้องการนี่ต้องไม่เข้าวัดนะผมก็เห็นเข้าวัดกันประจำมันก็ไม่เห็นเป็นอะไร แล้วอ่าอย่างเช่นอีกเลขคือเก้าเก้าอ่าเก้าเก้าห้าเก้าห้าห้าหนึ่งห้าอะไรพวกนี้ห้าหกอ่าอะไรพวกนี้แต่ละอ่าใช้แล้วต้องไปสวดมนต์นะ โอ้โห ผมว่านะผมเจอคนที่เป็นใช้เลขหกหกหกแปดแปดแปดเลยสวดเก่งกว่าอีกจะบอกให้ เนี่ยมันมันไม่มันไม่ได้มันไม่ได้ทุกเลขมันไม่ได้ยิงตรงว่ามันจะต้องแบบเป็นอย่างนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องสนใจว่าเออมันจะมันจะได้หรือมันจะไม่ได้มันจะเป็นอย่างนั้นหรือมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณคุณอย่าไปซีเรียสแต่คนที่ซีเรียสก็คือคนที่ไป fix ว่าเอ้ยทำไมเป็นเลขนี้เขาบอกอย่างสองห้าห้าสองต้องเป็นคนที่เอ่อ อุปถัมภ์ ผู้หญิงนะ ผม <laughs> ผมก็เคยใช้นะสองห้าเอ้ย นารีอุปถัมภ์นะผมก็ใช้นะสองห้า นารีไม่อุปถัมภ์เลยครับ <laughs> มีผมอุปถัมภ์นารีผมก็งงว่าเออเออเราก็ลองใช้มันไม่ใช่อ่ะคือเราเรากลับไปมองที่ว่าการตีความด้วยความสั้นๆที่ใครใครที่คนอื่นแรกๆเขาเขียนมามันต้องอย่างนี้นะ เราลองใช้ก่อนครับเราลองใช้แล้วลองเอาความหมายพื้นฐานมาใส่ดู มาใส่ดูมันจะเข้าใจเองว่าอ๋อมันไม่ใช่ ถ้าสองห้าคุณบอกว่าเป็นคนจริงจังจริงใจและอบอุ่นก็คือถ้าเป็นผู้หญิงใช้ผู้หญิงก็จริงจังจริงใจและอบอุ่นผู้ชายใช้ก็จริงจังจริงใจและอบอุ่นตัวเลขไม่เคยแบ่งเพศนะครับ มันแค่เหมาะหรือไม่เหมาะแค่นั้นเองเราต้องมองแบบนั้นเราจะมามองว่าเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นเฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับมันต้องดูความเหมาะสม นะครับ ก็ พอมาเป็นเลขเนี้ยผมเลยมองว่าเฮ้ยเออนะ สำหรับคนที่ต้องการที่อยากจะมีเงินมีทองเยอะๆหรือว่าอยากจะสร้างฝันเรื่องการเงินให้มันเป็นจริงนะครับคุณก็ ใช้ได้ ใช้เลยแต่อย่าไปบังคับสมมติว่ามีอาจงอาจารย์คนนั้นคนนี้บอกว่าโหอย่างผมอย่างเงี้ยผมบอกว่าหกแปดแปดหกผมผมดูความหมายโดยรวมผมไม่ให้มงคลนะแต่ผมว่ามันดี มาถามผมว่า ทำไมอาจารย์ไม่ให้มงคลต้องมงคลดิครูอาจารย์บอกว่ามันดี ดีกับมงคลมันไม่เหมือนกันนะครับมันก็แล้วแต่มุมมองอ่ะมงคำว่ามงคลของผมก็ต้องแบบว่าเออเรียบร้อยหน่อยมีความคิดความอ่านที่ไม่ต้องไปยุ่งกับใครมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ไปเบียดเบียนใครแต่เลขเนี้ยมันวิ่งเข้าหาคนอ่ะมันจะบอกให้มันมงคลผมก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> จะมาให้ผมบังคับอ่ะอาจารย์ต้องให้มันมงคลดิเพราะอาจารย์บอกว่ามันดีมันไม่ใช่คนละเรื่องกันนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น เลขมงคลหรือไม่มงคล อยู่ที่อยู่ที่แต่ละคนหมายถึงว่าแต่ละคนที่ศึกษามาแล้วเขาจะมองว่าเลขนั้นเป็นยังไงนะครับมันก็เป็นแนวของแต่ละคนเพราะฉะนั้น สำหรับผมเนี่ยไม่มีเลข ไม่มีเลข เสียไม่มีเลขดีจนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลขเสีย มันมีแต่เด่นกับด้อยทุกเลขมันมีเด่นมีด้อยนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องว่าเราจะบอกว่าเฮ้ย มันด้อยอ่ะเฮ้ยมันมันมันเสียเลขมันเสีย เลขมันเสีย เลขนะครับไม่ใช่กับข้าวมันเสียไม่ได้หรอก <laughs> มันก็มีแค่แบบเรายอมรับมันได้หรือเปล่าแค่นั้นเองถ้ายอมรับได้ก็โอเคถ้ายอมรับไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะเป็นการกลับมา ครั้ง แรกในรอบโหน่าจะเกือบปีนะครับครั้งแรกในรอบเกือบปีถ้าใครดูไม่ทันนะใครดูไม่ทันก็รีรันได้หรือว่าจะติดตามไปทาง YouTube ก็ได้ครับที่ทำเนี่ยเหตุก็เพราะว่า YouTube กระหน่ำถามมาจนผมแบบว่าเออ เราต้องกลับมาทำแล้วล่ะกลับมาทำเป็นทีละคู่คู่ให้มันครบทุกคู่นะครับคุยกันทุกเรื่องนะครับ แล้วใครถ้ามีคำถามอะไรนะครับก็ อ่าทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับคุยกันได้ถามได้อ่าหรือใน YouTube ก็ถามได้ส่วนใหญ่ตอนนี้การถามย้ายไป YouTube หมดแล้วนะครับก็ วันนี้นะครับเป็นวันหวยออกเลขคู่นี้ก็ <laughs> น่าจะตรงตัวนะใครมีหกแปดก็นะครับขอให้อยู่ความมุ่งมั่นในการหาเงินอย่างเต็มที่นะครับก็ลงทุนก็พอสมมาพาควรอย่าให้มันหนักเกินไปแต่ถ้าลงทุนน้อยก็ได้น้อยเนาะลงทุนมากก็ได้เยอะ <laughs> นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในวันนี้นะครับ ก็ รวยๆเฮงๆครับอย่างที่บอกไปเมื่อเช้าสวัสดีครับ